สวัสดีจ้ะทุกคนเพราะว่ามาแล้ว กลับมาสู่โหมดทำมาหากินจ้ะ แล้ววันนี้ดิฉันก็อยู่ ปิดเพลงให้เด้งด้วย ฉันก็อยู่บ้านใหม่จ้ะทุกคนอุ้ย และแล้วมาดูค่ะว่าคุณนายดังโทรศัพท์อยู่ไหน
อย่างฉัน ที่ไร้ดวงใจ
กลับมาเหมือนเดิมกลับมาอัดคลิปหายไปสองวันจะไปทำใจมา เดี๋ยวจะมามาเล่าให้ฟังอัดเป็นคลิปอื่นเนาะ เรื่องนี้ ยังไม่อยากมียังไม่มีสติเล่าขนาดนั้น ฉันอยู่บ้านจ้ะตื่นเช้ามาตอนนี้เป็นเวลากี่โมงคะคุณแม่ เที่ยงครึ่ง <laughs> อยู่กับคุณแม่ฉันจ้ะ ดูแลดูแลเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีมาดูจากคุณแม่ฉันทำอะไรฉันกินวันนี้ นี่จ้ะ โอ้โห น้ำยาปลาปลาอะไรแบบ น้ำยาปลาช่อนนาข้นๆเลยจ้ะ นี่น้ำจีนอันนั้นผักจ้ะ โอ้โหโคตรน่ากินไป กินจ้ะอุ้ยพ่อไปเอาผึกมาจากไหน อยู่บ้านจ้ะ แล้วก็น่าจะอยู่ยาวๆอุ้ยคุณดวงสิบแปดบวก โบไม่ใช่
ห้าสิบห้าสิบห้า
ไปเดี๋ยวไปหาชามมากินข้าวกันจ้ะ
ได้ยินไหม
ฮะ
สิบห้าสิบห้าสิบห้า
โอ้หลายเถอะ หาชามมากินข้าวก่อนนะจ๊ะ นี่ ได้แล้ว ต้มอะไรนี่
ต้องหางกะทิเอาไว้ ฮอนฮอนฮอน
กับข้าวฝีมือคุณนายดวงจ้ะ มาจ้ะ ตั้งกล้องปุ๊บ กินข้าวเอาจาก
ว่าจะปลูกฟันต้นนี้นี่นี่
คืนวะ
แต่ว่าให้มันร่มแต่นี่ก็แค่นี้ก็
เอาสองหัวพอ
ห้าวัน
โอ้ตัดก่อนสงกรานต์เนี่ยก่อนปีใหม่รับโชครับอะไรเป็นตัว
มันจะไม่มีบ่อนนั่ง
โอเคที่ตัดโกนไปได้เลยนี่
ไม่โกนแต่มันจะเป็นรูน
ถั่วฝักยาว
ตัวฝักยาวกับเป็นงามดอก มันพอง
พองเถอะ เออ กลับมาอยู่บ้านจ้ะมาพักใจอยู่บ้าน เสียกระตังแล้วรู้สึกว่าจะสูดดังไงน่ะ สวยโสด ก็ตังหมดบัญชี
หมดเงินกับหมดงานโอ้หมดงานหมดเงินกับหมดผัว
หมดเงิน หมดเงินก็หมดผัว เอฟ ซี ใน YouTube ยังไม่รู้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังคลิปหลังแต่คลิปนี้ยังไม่เล่าคลิปนี้เรามากินขนมจีนกันก่อน ยังไม่รู้แต่เพื่อนๆใน YouTube Facebook น่าจะรู้แล้วแหละจ้ะเดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังเป็นเตือนเป็นอะไรไปด้วย จะได้ ระวังตัวจ้ะทุกวันนี้ สังคมมันร้าย เอาทำไมกล้องไม่โฟกัสฉัน หั่น ต้องหั่นแบบนี้มันถึงจะได้ฟิลนะทุกคน
เออเดี๋ยวตัดนิ้วตะของไปกินเด้อ
<laughs> อะไรแดงๆ <laughs>
แม่ลูกกินเที่ยวไม่แหลกวะ
นี่จะขอแม่เมื่อคืนตีสามฉันกินข้าวนั่งกินข้าว
กูว่ามึงมาตอนไหน ตีสามตีสี่
ตีสามครึ่ง
เอ๊ะพากันนั่งคนจริงเนาะนั่งเอาอะไรกัน
นั่งคุยกันนี่ น้ำยาข้นๆเลยจ้ะ ฉันนั่งอยู่ไหน ฉันมาบ้านตั้งแต่ตีหนึ่งแล้วแต่ว่าฉันนั่งอยู่ข้างล่างคนเดียวเสร็จแล้วฉันนั่งทำงานเสร็จแล้วฉันก็เลย เข้าไปนอนในห้องแป๊บนึงฉันนึกได้ว่าฉันหิวข้าว ฉันก็เลยออกมาหาข้าวกินตอนตีสามมานั่งกินข้าวตีสามครึ่งนั่งข้าวอยู่หน้าบ้านคนเดียวเดินหาหม้อแกงกันรอบบ้าน
เอาหมกแกงอยู่ในบ้านเลย ไว้ข้างนอกทำไมเราหมกแกง
เดินหาหม้อแกงเปิดตรงนั้นก็ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีหน้าบ้านก็ไม่มีหลังบ้านก็หม้อแกงอยู่ไหนวะ ตั้งเข้ามาแล้วเรียบร้อย นึกได้โอ้สงสัยอยู่โต๊ะในบ้าน เดินไปหาโต๊ะในบ้านดีป่ะจือไม่งั้นจะได้นั่งกินข้าวเปล่า เมื่อคืนแม่แกงหน่อไม้อย่างนั้นเลยข้าวชามอย่างใหญ่มดเลย ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยจะมาคืนเมา ไปหนองเลียดมาจ้ะ ไปเข้าเฝ้าท่านพี่มา โดนเรียกเข้าเฝ้ากระทันหัน นี่น่ากินไหม อุ้ยอยากกินอะ เดี๋ยวยึดกล้องแป๊บนึงไปเอาส้อมก่อน มาจ้ะ
เพื่อนเลยก็มาเอาแต่คนงาน
อืม
อย่ามาอยู่นี่แหละ
อืม
ลืมโทรศัพท์ บอกว่า เจ๊เจ๊พาไปซื้อซื้อนมซื้อนมเซเว่นเซเว่นเจ๊ก็เลยพามา
อืม
เจ๊ก็เคิงพามาพอมาเสร็จแล้วไม่กลับบ้านไม่กลับบ้านจะไปหายายคิดถึงยายคนว่า
อืม
เออพอมาคิดถึงยายแล้ว หนูจะอยู่นี่หนูไม่กลับ
อืม
เจ๊ว่าไม่มารับแล้วนะ ไม่กลับไม่กลับ จักหน่อย โทรศัพท์ไม่ได้เอามา ก็เลยกลับไปเอาโทรศัพท์ก็ไม่มีคนมาส่งเดี๋ยวทีนี้
นึกได้ อืม
ถ้ามีโทรศัพท์นั่นนะครับดอกเมื่อวานนี่นะ
ชิม อืม อร่อย อืม
บายบายจุ๊บจุ๊บ
เข้มข้น อร่อยมากคน ฝีมือคุณนายดวงจ้ะกะทิ ก็ไปเอามาเอามาจากไหนแต่นานนะ
โอ้ยเอาไปตะนามเห็นไอ้ทำอยู่ในรถประชนนั่นไปซื้อยังงัดเดี๋ยวร้อยหนึ่ง สองโล สีหายเรียบร้อย
เห็นไหมงั้นต้องไปถึงน้องแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าเขามีมะพร้าว
ก็นาเองแห่งเต็ม
อู้ยมีน้ำดอก
ที่มันอยู่บนต้นน่ะนะ
ใครจะไปเอาถึง
เอาเอาเคี้ยวเคาะลงอ่ะเนาะ
มีเขี้ยว
เอาต้นอะไรมาน่ะ
ไหน พ่อมึงเอาต้น อันนั้นมาดิ
มาทำไม
กระถิน
มาทำไม
โอ้จักเขาไม่รู้แล้วเขาดอก
เขาสั่งกระท่อมฤดูฝนนี่
บอกไว้เอามาทำตรงนี้จากอันนึงเนี่ยพาดตัวนี้น่ะเราก็จะได้ผูกอู่ตรงเนี้ย เอามาพาดตะกิ่งอยู่น่ะ ไปตัดจนมาจนมาจะเอามาก็ไม่เอามา
<laughs> กิ่งมันน่ะ เลย
ต้นมันนี่แหละเอายาวๆมันจะอันหนึ่งหรือถึงเนี่ยต้นอันถึง หางกะทิเสียดายต้มไป
แซ่บจ้ะ
โอ้ยฝนเลยมาเถิด
เอามันมาหวานแล้ว
เออ มาก็ไม่ถึงไหล
น้องเลยตกแรงกิน
ตกเลยกับน้องเล็ดน้องหินไม่ตกเลยตกปล่อยๆ
อืมอร่อย ไปทุกคน ฝีมือยายดวงจ้ะ